สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราได้นำคำทำนายของหมอดูชื่อดังชาวบัลแกเรีย หรือบาบาวันก้า ฉายานอสตราดามุสแห่งบอลคาน ได้ทิ้งคำทำนายชะตาโลกในปีคริสตศักราช 2524 หรือพุทธศักราช 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ว่าจะให้เราเตรียมรับมือ หรือจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้บ้างนำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้ร่วมพิจารณากันค่ะ แต่ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคำทำนายในปี 2024 นี้นะคะ เรามารู้จักกับคุณยายบาบาวังก้ากันค่ะ บาบาวังก้าเป็นชาวบัลแกเรียค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2454 ในสตรอมชา ตะวันออก ซึ่งในปัจจุบันคือสตรูมิกา มาซิโดเนียเหนือค่ะพ่อแม่ของวังก้าเป็นชาวนาที่ค่อนข้างยากจนค่ะ ซึ่งยากที่จะระบุถึงต้นกำเนิดของชาติพันธุ์ได้ เมื่อบาบาวังก้าได้อายุ 12 ขวบ วังก้าได้ย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้บ้านของบิดา และอาศัยอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ และที่นี่ล่ะค่ะ ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากพายุทอร์นาโด เมื่อตอนที่เธออายุ 13 ปี แต่แม้ว่าเธอจะได้รับการรักษาพยาบาลแล้ว แต่ก็เพราะเหตุการณ์นี้ทำให้เธอต้องสูญเสียการมองเห็น จนกระทั่งตาบอดสนิทเมื่อเธออายุ 16 ปีค่ะ หลังจากนั้นบาบาวังก้าเธอก็ได้มียานพิเศษจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ บาบาวังก้าได้เสียชีวิตในวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2539 ในโซเฟีย เป็นผู้ทำนายหรือหมอดูที่มีชื่อเสียงที่สุดในบัลแกเรียค่ะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมา วังก้าได้รับการเคารพในฐานะนักบุญที่มีชีวิต โดยหมอดูบาบาวานก้าได้เคยทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้อย่างแม่นยำ จนสร้างความตะลึงอย่างมากนะคะ การเกิดเหตุวินาศกรรมช็อกโลกวันที่ 11 กันยายน การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า รวมทั้งการเกิด Brexit คือการที่สหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆอีกมากมายนะคะ จนได้รับฉายานามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งบอลข่านนั่นเองค่ะ สื่อต่างประเทศได้เผยคำทำนายของบาบาวันก้า หมอดูตาบอดคนดังชาวบัลแกเรีย ฉายานอสตราดามุสแห่งบอลคาน ทิ้งคำทำนายชะตาโลกในปีคริสตศักราช 2024 หรือในปีพ.ศ.
2567 ที่ทำนายไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตเป็นจำนวน 7 เรื่อง มีดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 บาบาวานก้า มีนิมิตว่าประธานาธิบดีรัสเซีย วลาดิเมียร์ ปูติน จะถูกคนจากประเทศของเขาลอบสังหารในปีหน้า คำทำนายที่ 2 หมอดูบาบาวานก้าเตือนว่าจะเกิดการก่อการร้ายในยุโรปจะเพิ่มสูงขึ้น โดยบาบาวานก้าได้ทำนายว่าจะมีการโจมตีกันด้วยอาวุธทำลายล้าง โดยระบุว่าประเทศใหญ่จะทำการทดสอบหรือโจมตีอาวุธชีวภาพในปีหน้า แล้วยังคาดการณ์ว่าจะมีผู้ก่อการร้ายทำการโจมตีในยุโรปค่ะ คำทำนายข้อที่ 3 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในปีหน้า ซึ่งเธอได้เน้นย้ำถึงปัจจัยหลายประการ เช่น การเพิ่มขึ้นของระดับหนี้ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้น และอำนาจทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนจากตะวันตกไปตะวันออกค่ะ คำทำนายข้อที่ 4 เหตุการณ์สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัวและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งตามคำทำนายจะมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจร ซึ่งมักเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และระดับรังสีที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งจะเกิดหายนะภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงในปี 2024 นี้ค่ะ คำทำนายข้อที่ 5 การโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้แฮกเกอร์ขั้นสูงจะตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยตรง เช่น โครงข่ายไฟฟ้าและโรงบำบัดน้ำ ซึ่งเธอคาดว่ามันจะนำไปสู่ภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติค่ะ คำทำนายข้อที่ 6 ความก้าวหน้าทางการแพทย์ จะมีข่าวดีในด้านการแพทย์ค่ะจะมีการรักษาโรคที่ยังรักษาไม่หายขาดได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ และมีการคิดค้นวิธีรักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้ในปี 2567 นี้ค่ะ และคำทำนายข้อที่ 7 จะมีการปฏิวัติทางเทคโนโลยี และมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการคำนวณควอนตัม และสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมค่ะ ซึ่งหากสิ่งนี้เกิดในปีหน้า AI ก็จะถูกเร่งให้เร็วขึ้นไปอีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐและเพจอีจันค่ะ เรียบเรียงโดย KORAPI เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องมาติดตามดูกันค่ะว่าคำทำนายที่หมอดูบาบาวานก้าท่านได้ทำนายไว้ล่วงหน้านั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ